สวัสดีท่านผู้ชมและ FC ทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสรวิทย์ Channel คนบ้าเกษตรครับ วันนี้ผมพาท่านผู้ชมมาชม ป่าองุ่นครับผม เป็นองุ่นไวน์ครับ สายพันธุ์ชีลาด นะครับท่านผู้ชม หลังจากการแต่งกิ่งมา 3-4 เดือนแล้วครับผม ผมพาท่านผู้ชมมาชมแป๊บเดียวเองครับ หลังจาก อัปเดตมาไม่ได้อัพมานานแล้วครับ ตอนนี้พาท่านผู้ชมมาชมกันครับ นี่ครับผม ระยะร่องครับ นี่ ลวดเอาขึ้นเส้นแรกแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ ต่อไปเส้นที่2ก็เอาลงมาครับ มารองไว้ด้านล่างครับ รอต่อไปคือ ให้มันยาวออกมานะครับ ยาวแล้วก็ยาวออกมามันจะ เลื้อยออกมานะครับ แล้วก็ มันยาวเสร็จแล้วเราก็เอาขึ้นครับ ขึ้นเส้นที่2อยู่ด้านบนครับผม ก็จะเกาะนะครับ อันนี้เกาะเส้นแรกครับ เพื่อบังคับให้มันไม่ออกนอกลู่นอกทางครับ ขออภัย เพื่อไม่ให้มันออกนอกลู่นอกทางนะครับ ท่านผู้ชมให้มันเป็นแถวเป็นแนวกันครับ ตอนนี้ผมพาท่านผู้ชมมาชมกัน ตอนนี้ ระยะของร่องเนี่ย ยาวมากครับผม ระบบสายยางนะครับ ก็ประมาณนี้แหละครับผม อยู่มาตั้งแต่ปลูกนะครับ ประมาณ 10 ปีแล้วเขาบอกว่า 10 ปีแล้ว สายยางกับต้นนี้มาด้วยกันครับ ลงทุนครั้งเดียวครับผม มาถึง 10 ปีแล้วครับ ทนครับสายยาง อันนี้ก็ดอกเริ่มบานนะครับ ช่อหนึ่งใหญ่มากครับ นี่กำลังบานดอกนะครับ ดอกองุ่น บานนะครับผม ผมจะพาท่านผู้ชมมาชม ดอกมันบานเป็นแถวเลยครับ เนี่ยผลผลิตของเราจากการแต่งกิ่งนะครับ ไปเดี๋ยวซูมออก ให้มันกว้างๆหน่อย โอเค มาท่านผู้ชมดูครับผม ตลอดแถวตลอดแนวครับผม จะมีทุกช่อดอกนะครับ ทุกต้นจะมีทุกช่อดอก แล้วก็แต่ละพวงจะใหญ่มากครับผม ก็แค่นี้ก็ ใหญ่แล้วครับ เดี๋ยวสักหน่อยเวลามัน เป็นลูกครับ เวลามันปริดอกออกมาแล้วก็โดนผสมเกสรเรียบร้อยครับ แล้วก็โดนแสงนะครับ มันก็จะพวงก็จะตกอยู่ประมาณนี้แหละ อยู่ด้านล่างของกิ่งแบบนี้แหละกิ่งเอกครับ แล้วก็เรียงกันกระจัดกระจายเรียงกันไปหมดเลยครับผม เรียงกันเป็นแถวสวยงามเลยครับ เดี๋ยวเวลามันเป็นลูกและเวลามันสุกเดี๋ยวผมจะอัพ คลิปให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับ แต่ตอนนี้ดูตอนมีเขียวๆไปก่อน ตอนขึ้นลวดเส้นแรกไปก่อนนะครับ โอเคมาเดินชมไปด้วยกัน นะครับ มา บรรยากาศก็กำลังจะค่ำนะครับ ตอนนี้ก็ประมาณ5 โมงนะครับ จะ6 โมงแล้ว มายาวตลอดแถวครับผม แป๊บเดียวเองครับ เผลอแป๊บเดียวยาวแล้ว ต่อไปก็จะขึ้นลวดเส้นที่2แต่ว่าตอนนี้กำลังรอเวลาช่วงเวลาก่อน เดี๋ยวให้มันเจริญเติบโตออก ไปก่อน ยาวๆก่อน เดี๋ยวนะครับ จะอัพให้ท่านผู้ชมได้ชมกัน หลังจากเอาเส้นที่2ขึ้นแล้ว ต่อไปก็มันเลื้อยออกมาอีก เราจะทำการตัดนะครับ ตัดให้เป็นแถวไปเลย เป็นแถวเป็นเหลี่ยมไปเลย ข้างบนก็ตัดครับ ข้างบนก็ตัด ข้างล่าง ข้างๆก็ตัด ซ้ายขวาตัดหมดครับ มันจะเป็นเหลี่ยมสวยงามครับ นี่จะเป็น นี้เสร็จสิ้น ส่วนหนึ่งแล้วครับผม นี้ส่วนที่2ครับ จะใช้ตัวสลิง หมุนครับผม หมุน ให้มันแข็งแรงครับ คงทน ต้นสุด ร่องนะครับ สุดแถวแล้วก็ จะมีลวดสลิงขึงแล้วก็หมุนหมุนหมุนครับ ฝั่งนั้นก็เช่นกันครับผม หมุนครับ ให้ลวด ในเส้นกลางให้มันตึงครับ เส้นกลางตึงครับผม ให้เส้นกลางเส้นใหญ่ๆครับ มันตึงครับ แล้วก็ให้ ต้น กิ่งองุ่นและก็กิ่งเอกครับ ให้มัน ไประนาบเดียวกันนะครับท่านผู้ชม ให้มันระนาบเดียวกันให้มันแข็งแรงครับ อยู่ระนาบเดียวกันเวลา จะมีรถ ที่เก็บเกี่ยวนะครับผม บางครั้งก็ใช้คนตัดไม่ทันก็ใช้รถเก็บเกี่ยวนะครับ แล้วก็มันต้องใช้กำลังของรถนะครับ ต้องแข็งแรงครับผม รถตีองุ่นหรือว่ารถดูดองุ่นครับ กลไกของมันโอ้โหใช้ พลังงานมหาศาลครับตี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  แล้วก็ต้นจะทำต้นให้ต้นมันหัก ถ้าเราไม่แข็งแรงแบบนี้ทำให้มันแข็งๆแบบนี้ มา ต้องขึงครับ ลวดก็ต้องลวดเบอร์ใหญ่ครับ ใส่กลาง แล้วก็ให้เป็น <coughs> อยู่ด้านบนนะครับ ให้กิ่งองุ่นใหญ่ๆนี้อยู่ด้านบนนะครับ แล้วเราจะมีโซ่ มัดนะครับ มัดก็ไม่ให้มัดแน่นนะครับ มัดหลวมๆ ให้มันขยับเขยื้อนได้ ถ้ามัดแน่นๆ เดี๋ยวมันก็แจกออกมา มันจะรัด ท่อน้ำเลี้ยงของต้นองุ่นนะครับ ไม่ดีครับ มัดแน่นไม่ดี ต้องมัดหลวมๆ ขยับเขยื้อนได้ โอเคครับผม มาเดินชมด้วยกัน ไปเรื่อยๆครับผม ไปเรื่อยๆ อย่าเพิ่งเบื่อกันก็แล้วกัน โอเค มา ว้าวว้าวว้าวแดดอ่อนๆครับผม มา คลิปนี้จะใช้เวลาไม่นานครับ ประมาณ 10 นาทีนะครับผม ผมจะอัพคลิปไม่นานนะครับ จะ 10 นาทีเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาให้ท่านผู้ชมได้ชม แล้วก็ไม่เบื่อหน่ายครับผม เราจะไม่เอานานนะครับ เราจะตัดเอาเฉพาะที่สำคัญสำคัญที่น่าดูน่าดูนะครับผม โอเคครับมา นี่องุ่นครับผม ทุกต้นทุกกิ่งจะมีดอกช่อดอกหมดนะครับ นี่ช่อดอกครับผมสักหน่อยก็ได้เปิดแสงนะครับ ให้มันเป็นลูกก่อน แล้วก็เปิดแสงออกมาโดนแสงอีกก็ลูกใหญ่อีกครับผม แล้วก็สเปรย์ฮอร์โมนครับ สเปรย์ฮอร์โมนเข้าอีก แบบนี้มันลงมาแบบนี้เราก็ยัดเข้าไปครับ ยัดเข้าไปครับผม มา นี่ให้มันเป็นระนาบเดียวกัน อันนี้ออกมาแบบนี้เราก็ยัดเข้าไปครับ เข้าไปในลวดนะครับ นี่แค่นี้ก็จบครับผม ไปอันนี้เราเห็นเราก็ยัดเข้าไป เข้าเส้นแรกนะครับ ยัดเข้าไปให้มันอยู่ในเส้นแรก มันจะกรอบนิดหน่อย มันจะกรอบนิดๆนะครับ ค่อยๆทำอย่าทำเร็วๆมันคม จะมันหักได้นะครับ นี่ออกมาแบบนี้เราก็ค่อยๆยัดเข้าไปนะครับ ยัดให้มันเป็นระเบียบเรียบร้อยครับผม สายพันธุ์นี้ก็ชีลาด ชีลาดนะครับท่านผู้ชม สีดำครับ มันสุกจัดๆมันก็จะคล้ายกับลูกเกดครับ ลูกเกดอบแห้งนะครับ แต่เสียอย่างเดียวมันมีเมล็ดเยอะ <laughs> มีเมล็ดเยอะเมล็ดใหญ่ครับ ทานสดไม่ดีแต่ว่ารสชาติคล้ายๆกับลูกเกดครับ หอมครับ มาเดินมาเรื่อยๆยาวครับผม เกือบกิโลหนึ่งแต่ละร่องนะครับ ร่องหนึ่งยาวก็มีประมาณ3สวนหญ้าจะไม่มีเลยเพราะว่าใช้ปุ๋ยนะครับ เราใช้ปุ๋ยในการฉีดยาเพราะหญ้าเพื่อทำลายใบนะครับทำลายปากใบของวัชพืช มันก็จะไม่มีหญ้านะครับ แบบนี้ก็เสร็จเรียบร้อยครับผมหญ้าโอเคไหมท่านผู้ชม เดิน ผมรู้สึกว่าผมเหนื่อยแล้ว <laughs> เกือบกิโลเมตรหนึ่งนะครับมาโอเคครับท่านผู้ชมได้เวลาแล้ว ถ้าหากใครชมคลิปนี้แล้ว อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อไปนะครับ คลิปนี้พอแค่นี้เลยครับผม เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ โอเค